ควงมือแหกอะเล่นไปควงไปอะบอกเลยใครซื้อ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง AckNey เช่นเคยนะครับผม วันนี้ VALORANT ก็ได้ทำการอัปเดตนะผม ผมจะมาดูการอัปเดตนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม Battle Pass นะ บอกเลยว่า สวยอยู่นะทุกคน น่าลองน่าจับ Battle Pass สวยสวย นี่ คือสวยหลาย นี่ มาเชล มาเชลก็สวย ในอุ้ยตัวอันนี้เป็นไอ้นี่นี่ว่าสเปรย์สเปรย์ก็สวย อันนี้ก็สวยครับ สวยไปหมด Spectre Spectre ได้อยู่นะทุกคน อันนี้ Spectre ได้อยู่ ก็คือผมก็ ก็คือสวยอยู่อะโอ้ โอ พี โอ พี ว่ะ โอ พี ได้อยู่นะ เฮ้ย อันนี้เป็นอะไร เป็นรูปงูนี่ว่า มีสัตว์หลายตัว อ๋อ มีสัตว์หลายตัวมาก เพราะว่ามันไอ้นี่นี่ เออเออเดี๋ยวมี ร้านค้า ร้านค้ามาใหม่ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ อุ้ย Seeker นี่เท่อยู่นะ แต่ผมที่ผมชอบที่สุดเลยคือ เฮ้ย โอ้โห Vandal ก็สวยอยู่นะ อันนี้ Vandal นะ สวยอยู่นะ ที่ผมชอบที่สุดในนี้เลยก็คือ มีมีด มีมีดกับ Sheriff เนี่ย Sheriff สวยนะ ผมคิดว่า Sheriff สวยนะ มันเดินพาร์ทเนี่ยต้องจัดเลย เนี่ย มีด มีดก็ได้อยู่อะ มีดก็ มีดก็ได้อยู่ มีดก็ ก็ไม่ได้แย่อะของ Battle Pass อะ Sheriff ก็สวยอะโห มีลายสีม่วงดูดิ สวยนะ เออ ใครแบบไม่มี skin แบบเชอร์ลง Sheriff เล่นอันนี้ได้เลยนะ มีก็แบบได้เลยนะ เออ คุ้มอยู่นะ Battle Pass ส่งท้ายก็ โอเค โอเมน รูปอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่อะ agent ตัวใหม่ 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 iso Duelist นี่ นี่คือ Duelist ใหม่ เฮ้ย Seeker ก็สวยอยู่นะ อืม ได้อยู่นะ สวยอยู่นะ เฮ้ยเป็น Sheriff หรอเฮ้ย สีแม่งเท่ว่ะ ไม่ Sheriff แต่มันก็ ผมชอบสีม่วงตรงปลายมากกว่า เออ แล้วก็มีร้านค้า ร้านค้าก็ เป็นของ ไอ้วานอนเนี่ย ลิง ที่อัปเดตมาใหม่ แต่ผมก็ยังไม่ได้จัดหรอก อืม เพราะผมไม่ไม่มีตังค์ไง โอ้ย แต่มันก็แวนโด แวนโดไหนดูดูดูดิ โห โอ้โห เชี่ย เอฟเฟกต์โคตรอลังการ โอ้โห โอ้โห เชี่ยเอฟเฟกต์อลังการจริง อันนี้อีกสีหนึ่ง ดูสีนี้ดิ สีนี้ดิ โอ้โห แต่ผมรู้สึกว่าสีสันมันเฉยๆว่ะ สีสันมันเรียบๆไงไม่รู้ว่ะ แต่เอฟเฟกต์มันอลังการจริง แต่สีสันมันแบบ สีสันมัน สีสันมันเหมือน สีสันมันยังไม่ผ่านอ่ะ เออ มีควันตรงปืนด้านซ้าย เนี่ย แต่ว่าเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ก็ได้ เอฟเฟกต์ได้เลยเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เอฟเฟกต์โคตรเท่ เอฟเฟกต์เท่จริง แม่งขายเอฟเฟกต์นี่หว่า โอเค ก็ไหนดู โอ พี ดิ เฮ้ย ตอนชักมีนี่ด้วย โอ้ มีสีด้วย โอ้ มีสีด้วยตอนเปลี่ยน เปลี่ยนแม็ก อือหือ แต่เอฟเฟกต์บอกเลยว่าอลังการ นี่เป็นกระบองนะ ลิง ลิง หงอคง หงอคง ก็กระเท่อะ เท่เลยอะ กระเท่เลยอะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห มีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้โห มีเสียงด้วย โอ้โห เหี้ยควงใหญ่เลย โอ้โห ควงมือแหกอะ เล่นไปควงไปอะ บอกเลยใครซื้ออะ แล้วมันควงไม่หยุดแล้วเนี่ย โอ้แม่งควงโคตรนานนะเล่นไปควงไปอะบอกเลย ไม่ต้องยิงอะควงอย่างเดียวอะเออเล่นไปควงไปอันนี้ซิกเกอร์สเปรย์ก็น่ารักอยู่ นี่การ์ดก็หมดละมีแค่นี้ โอเคครับ แล้วก็มี event pass เออมีอีเวนต์ด้วยนี่ว่า event pass ลืมเลย ลืมดู นี่ ก็มีแค่นี้นะ โอเคครับผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ